มาค่ะ มาพี่น้องค่ะ มึงเอ้ย หอยดองค่ะแม่ แม่นบ่ เออ เขาเอิ้นว่าหอยดองนะแม่นะ <laughs> แบบว่าหนูใส่ผงชูมาแล้วเด้อค่ะแม่เด้อ และอยากกินแฮง ดู หนูก็จะทำเครื่องเคียงมาค่ะแม่ขา สวัสดีจ้า สวัสดีแม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้องๆ นะคะ เมืองเครื่องเคียงหนู ก็จะมีหอมแดงซอยค่ะ ตะไคร้อ่อนซอย พริกซอยค่ะ กระเทียม กระเทียมหนูบ่ได้ซอยดอก หนูเอาเป็นผ่าซีกเคิ่งซี่ แล้วก็ผักหนูก็จะมีมะระขี้นกค่ะ ที่หนูไปเก็บมานะคะ แตงกวอกแตงกวาเอาไปแม่ แล้วก็บักพริกสดพี่แม่ค่ะ มึง ให้มันรู้ไปสิ หนูอยากกินแฮง ดู เอาให้ดูก่อน จัดกันกัน กินกับข้าวสวยค่ะ มา เอาซิมน้ำดูหน่อยนะ เฮ้ย แล้วแมงวันชอบมากเลยนะแม่จ๋า เมนูนี้น่ะ นี่แม่ มันอร่อยมาก มันเปรี้ยวอยู่แล้วนะแม่เนาะ มันเปรี้ยวนัวค่ะ แต่เวลาหนูกินยำหอยดองหนูชอบใส่มะนาวอีก ฉันบอกเลย อร่อย เอาน้ำเยอะๆ ทำถึงทำเกิน หอม นัว บ่คาวเด้อ อร่อย เมนูนี้ทำถึงมาก น้ำลายหนูแตกแม่ อร่อย หนูใส่แค่ผงนัวเพิ่มนิดหน่อยอย่างเดียวค่ะ ไม่ใส่ก็ได้นะ มักส้มอีกก็บีบบักนาวใส่ค่ะ ทำถึงมาก แซ่บโพดแซ่บโพ หอยดองอร่อย บ่คาวเลย โพดโพ แซ่บอีหลี คำสุดท้าย ที่แบบว่าอร่อยมาก ใครยังไม่เคยกิน ลองดูเด้อ อร่อย ต้องมีตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกนะคะ กินกับข้าวสวยอร่อยมาก แซ่บจนเหงื่อแตก จัดกันนำกันเด้อพี่น้องค่ะ เมนูนี้อร่อยจริงค่ะ น้ำลายสอทุกคำที่เอาเข้าปากนะ เคี้ยวอยู่น้ำลายก็แตกออกสอออกนะพี่น้องนะ อร่อยจริงค่ะ แล้วก็ทำไม่ยุ่งยากด้วย แล้วเจริญอาหารด้วยนะคะ เป็นกับแกล้มกันเลยด้วยค่ะพี่น้องค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า